สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับ TK บ้านสวนที่ดินนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ คลิปนี้จะพาไปดูแปลงไหนไปดูกันครับ สวนทุเรียนนะครับ แปลงสวยเลยทีเดียวนะครับโฉนด 5 ไร่เศษ อายุทุเรียนเข้าปีที่ 4 นะครับ 145 ต้นครับท่านผู้ชมครับ มีกระต๊อบอยู่หลังหนึ่งนะครับ ไว้เฝ้าทุเรียน ราคาไร่ละ 1.1 ล้านบาทนะครับ ก็ประมาณ 6 ล้านบาทนะครับท่านผู้ชมครับ พิกัดพลงตาเอี่ยมอำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยองนะครับ นี่ถนนหน้าแปลงนะครับ ก็เดินทางสะดวกครับ ราคาจับต้องได้นะครับสำหรับปัจจุบันนี้นะครับ ถือว่าราคายุติธรรมดีครับ ต่อรองได้อีกนะครับท่านผู้ชมครับสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมไปได้นะครับช่วงนี้ผู้ขายนะครับ ก็ข้อมูลไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่ากลัวคนอื่นนะครับฉกไปขายต่อนะครับ ก็มีเรื่องราวเยอะแยะนะครับ ในวงการอสังหานะครับ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ TK บ้านสวนที่ดินนะครับ ตอนนี้นะครับ 19,900 Subscribe แล้วนะครับ ก็ใครอยากฝากขายนะครับ อยากฝากลงคลิป ติดต่อแอดมินเทพได้นะครับด้านล่างเลยนะครับส่วนใครอยากซื้อสวนก็ติดต่อผู้ขายได้โดยตรงนะครับแอดมินให้ช่องทางติดต่อไว้หมดแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม